เอาไงคือเป็นเรื่องที่ผมน่ะเคยแบบ
เริ่ม
ผมจำได้นะวันนั้นน่ะคือยายกับน้องน่ะก็ไปจับแมงดาน่ะไม่คือเชิงมึงไม่ได้เชิงไปจับแมงดานะคือเชิงไปดูแมงน่ะ
อืม อืม
วันนั้นผมก็ไปนั่งเล่นอยู่นั่งเล่นแบบดีๆนะแล้วผมก็นั่งกินน้ำนะ
เออเอาเรื่องกระโดดลูกศรเฮ้ยระวังระวังด้านหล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 ัง
ผมจำได้เลยว่าตอนนั้นผมกินน้ำไปกระถัง แบบถังเหล็ก
ด้านหลัง
ตองมันตองพูดขัดจังหวะพี่
ไม่ได้ขัด เพื่อนเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเพื่อนเบอร์หนึ่ง
ต้องพูดเสียงดังหน่อยมันเสียงออกไปข้างนอก เอาต่อ
โอเคพอหลังจากนั้นผมกำลังนั่งกินน้ำอยู่ดีแล้วผมก็จำได้ผมมีสติผมก็แค่นั่งเพ่งเพ่งเล็งข้างนอกอยู่ดีๆแบบนั่งดูแบบดูห้องน้ำไปแล้วผมก็แบบ แล้วอะไรนะอยู่ๆผมก็เห็นเหมือนเงาคนเดินผ่านไปแล้วตอนนั้นผมก็รีบวิ่งเลยแล้วผมก็ออก
ที่ไหน
ก็เห็นอยู่แถวห้องน้ำน่ะ
น้ำบ้านเราอะนะ
ใช่เป็นแบบผมจำได้เหมือนเป็นแบบก้อนๆเป็นตัวๆไม่ไม่ใช่ตาตาก็ไปด้วย
ตาหรือเปล่า
ผมก็แบบโอ้โหผมพูดกับตัวเองว่าหลอนป่ะเนี่ยแล้วผมก็นึกดีแล้วอยู่ก่อนนะตอนแรกผมก็ตั้งสติผมก็นั่งแบบผมก็ไม่ได้นั่งลอยๆไม่ได้คิดอะไรนะครับพ่อ
วันนี้ไปตังน้ำมันปูดไปแล้วอ่ะ
แบบผมไม่ได้คิดเรื่องผีเรื่องอะไรผมแค่
ไม่ใช่ไม่ใช่
คิดแค่เรื่องกินน้ำแล้วผมก็เห็นตอนเด็กครับพ่อตอนนั้นน่ะผมจำได้เลยว่าตอนนั้นน่ะผมกำลังนั่งข้างหน้าต่างแล้วผมก็นอนเล่นอยู่ แล้วคือในวันนั้นอะอยู่ๆวันอยู่ในตอนนั้นเองคือผมก็กำลังนอนอยู่แล้วผมก็นอนแบบหงายหงายขาแบบนี้นะครับพ่อ
อืม
นอนไปที่ทางฝั่งหน้าต่างแล้วอยู่ผมก็เห็นแสงอะไรก็ไม่รู้ลอยผ่านไปครับพ่อแล้วผมตกใจมากมันคือแสงอะไรกันแน่แล้วผมก็แบบไม่กล้าไปส่องนะ
ผีนั่นหรือเปล่าเรียกอะไร
กระสือกระสือ
ผีกระสือ
แต่มันไม่แบบแบบแบบนะครับพ่อ
เอาเฮียนี่
ส่วนตัวนะถ้าเกิดเป็นความเชื่อผมนะบางทีอาจจะเป็นพลังงานวิญญาณหรือไม่ถ้าเกิดเป็นความเชื่อแบบไซไฟก็คือ
เอา ต้องกระโดดด้านหลังอ่ะเอาที่นี่แหละ
UFO ก็ได้ครับพ่อคือตอนผมไม่กล้าส่องแล้วผมว่าผมส่องไปแล้วเกิดมันรู้ตัวขึ้นมามันเล่นเราแน่นอน
ไม่เล่น
ไม่เล่น
น่าจะจับเรา ขึ้นไปอยู่กับมันเนี่ยมันได้หนัง
ใช่ถ้าเกิดในมุมมองผมนะถ้าเกิดเป็น UFO แล้วเกิดเราส่องไปเจอมันเมื่อไหร่ผมว่ามันเพราะว่าหนึ่งคือมันจะบินหนีสองคือมันจะยิงเราหรือสามมันลักพาตัวเราแน่นอน
ก็งานศพ งานศพ งาน ศพทวดยิ้มพอได้ไปไหม
ไหน
นั่นแหละนั่นน่ะขับรถกลับบ้านขับจักรยานกลับบ้านไกลเกี่ยวหน่อยอยู่ดีๆก็เจอเงา
เออ
แบบสีขาวแบบขาวขาวทั้งตัวเลยขาวแบบขาวจั๊ว ขาวแบบขาวเป็นคนผู้ชายอ่ะ แล้วก็บอกอีกเกียวว่า กิ้ว อะไรเกียวบอกมันหันมาว่าฮะ เนี่ยมันแม่งมันแม่งมันสกินกูนี่ฟูแล้วมันไปไม่รอด้วยอ่ะ กูบอก
สองคนนะนะ
อืม
ทวดทวด
ไม่ได้เล่าให้ฟัง
ทวดมาส่งหรือเปล่า
ไม่อยากฟัง เราให้คน ฟัง เออก็เลยก็เลย
อืม
เอาต่อ
ก็เลย
โอเคส่วนมันก็มีแค่นี้แหละแต่ผมกำลังนึกก่อนนะว่าผมเคยเจออะไรบ้างเนี่ย ถ้า
ไอ้อย่าไปนึงหัวเปียก
เกิดไม่นับเรื่องตอนเด็กที่ผมเหมือนรู้สึกเคยเจอผีไปแล้วครั้งหนึ่งนะอันนี้ก็จำได้แค่มีแค่สองเรื่องนี้แหละ
อย่าไปนึงหัวเปียกค่ะ
หรือว่ามีสามนะผมจำไม่ค่อยได้มาก
ค่ะ
อ๋อ เอาเป็นเรื่องที่สามก็แล้วกันคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมน่ะกำลังนอนอยู่ครับพ่อตอนนั้นผมจำได้เลยผมนอนกับน้องน่ะแล้วผมก็นอนแบบเปิดหัวอย่างนี้แล้วก็
คืออะไร
แบบกำลังนอนหลับสบายๆอยู่ๆผมก็รู้สึกเหมือนมีคนมาตบหัวน่ะแบบมือมันไม่ได้แบบเหมือนผ้าผมเลยนะผมคิดว่าเป็นผ้านะแต่มือมันจะดูเหมือนมันหนักๆแบบพิเศษแล้วมันก็เปียะแบบนี้อะเปียะผมไปผมก็
ถ้ามึงเล่น
น้อง
ไม่ใช่น้องน้องนอนห่างผมน่ะแบบเปียะ
ใครที่เป็นนอนกัน
เปียะแบบนี้อะแล้วไม่พอนะแถมมันก็ตบด้านขวาอีกผมก็ รีบปิดคุมโปงเลยผมก็รีบตื่นมาแล้วก็รีบมองมองมอง
เฮ้ยแล้วประเด็นอะไรรู้ไหมพี่ปอมันไม่ชอบใส่ผ้า
แล้วผมก็รีบมองไปข้างๆเลยว่าใครใครใครตบใครตบ
เออ ตอนไหน
ก็น่าจะสักประมาณ
อายุเท่าไหร่ล่ะ
ก็ตอนนี้แหละก็น่าจะเป็นหลายหลายหลายเดือนแล้วล่ะ
โลกวิญญาณ
แต่ผมก็แบบมองหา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 ว่าผีไหนเล่นผีไหนกล้าแกล้งผมเนี่ย ส่วนตัวนะผมว่าผีมันเหมือนมันมาแกล้งผมครับเพราะว่ามันพยายามไม่ให้ผมหลับดีอะ
โอ้ย
อ๋อ
คือผมสาบานได้เลยว่ามือที่มันตบแบบหนักแน่นเหมือนคนตบหัวจริงครับพ่อ ความรู้สึก แบบความรู้สึกแบบผมแบบยัง
มานี่เถอะ
แบบ ยังแบบยัง
กลัว
แบบรู้สึกหลอนอยู่เลยครับพ่อ
เดี๋ยวลอง
นะ
หรือมันมีตัว
ตอนนั้นผมนอนกับน้องสองคนด้วย
ตอนนี้
ตอนที่ทำ
ตอน
มันอยู่บนบ้านไปไม่ได้
ทวด ทวด ย่าทวดคำพันธ์น่ะ ทวดทวดพันธ์น่ะ
อ่า
ตอนเสีย
โอ้โหแล้วมันมาหากูคนเดียวเนี่ย
ตอนใน พ่อยังพ่ออายุเท่าไหร่ พ่อยังอยู่มสอง ตอนเสีย พอทวดเสียใหม่ๆ ทวดเสียใหม่ๆก็เผาแล้วนะ เผาแล้วพ่อ แต่ก่อนบ้านฝั่งตรงข้ามบ้านลุงบ๊อบอยู่เห็นไหม
นี่ครับ
โอ้ย
เออมีสองชั้นใช่ไหม
ใช่
พ่อก็นอนดูทีวีอยู่ข้างล่างนี่แหละ ไม่มีใครอยู่ข้างบนนะได้ยินแต่เสียงเท้าเดิน
อืม
ตุบ ตุบ ตุบแล้วแกก็เปิดเข้าห้องห้องนอนแก ห้องนอนแกประจำอะเสียง แต่พ่อก็ไม่กลัวเพราะว่าพ่อรู้ว่าเป็นย่าเป็นทวดไง
ก็ให้ของพ่ออย่างน้อยอย่างน้อยของพ่ออย่างน้อย
เพื่อนปสาม
แต่ย่า
ปสามก็ขี่ชักโครกไป
แอดไม่กล้าเข้าไม่กล้าไปอยู่บ้านหลังนั้นเลยนะ
แล้วขี่ชักโครกไปหา เดี๋ยวทำท่าขี่ชักโครกไป
จน ตั้งนานย่าแอดถึงกล้าแบบกล้าเข้าไปบ้านนั้นเพราะกลัว
ปสาม แต่
กลัวทวดมาก
มึงไม่ต้องมาทำตรงนี้
ไม่ไม่ไม่ถ้าเกิดเป็นผีในครอบครัวผมไม่ค่อยกลัวแต่ไอ้นี่แต่ไอ้ผีที่มันมาตบหัวผมนี่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นผีใครหรือใครหรือที่ไหนแม่งมันเหมือนมันตั้งใจมันมากดส้นตีนผมนะแบบผมกำลังหลับได้ที่แล้วก็
อืม
โอ้แล้วมัน
เปียแบบเนี้ย
แล้ว
เปียผมแบบเปีย
แล้วทำไมปอไม่เปิดผ้าดูมัน
ว่าแตงแต่กูจะแตงเฮ้ยด้านหลังบนบ้านบนบ้านบน
ผมก็เปิดผ้าแล้วผมก็แบบลืมตาแล้วก็ มันเหมือนมันหายไปอะครับพ่อแบบตอนนั้นมันมืดมากแล้วผมก็แบบหันหลังไปแล้วผมไปมองน้องเอ้าตอนนั้นน้องก็แบบ น้องก็นอนหลับอยู่แล้วผมก็แบบ
ไม่ไกลแมว รับสนิท
รู้สึกงงๆผมก็เลยเอ้ยนอนแล้วก็ปิดผ้า
โอ้โห เล่นต้องตั้งใจนะ
แต่เวลาต่อมาคือมันไม่ตบแล้วครับพ่อ
ก็เล่น
นะ
เหมือนมาแต่ไกลมาแค่นี้แหละ
ก็คุยกับคนดีๆ
แต่ก็คืนนี้มันมาอีกเมื่อไหร่ผมจะลองเปิดไฟดูนะว่าเป็นใครกันแน่นี่มันมาตกมากากดตีนผมนี้นะ
ไม่มีหรอก
เขาคนนั่น
พ่อนอนอยู่ไม่เคยมี
คนง่าย
ดีนะที่มันไม่มีเพราะว่าหลังจากวันนั้นผมก็ไม่โดนแบบนี้อีกเลยครับ
มีอยู่หกร้อยเอา
นี่
พ่อ
มีอยู่หกร้อยเอาเปล่า
พระก็อยู่บนหัว
เอาเปล่า
ผมว่าไม่มีใครกล้ามาแหละ
มีแต่เหรียญนะมันให้ตังค์กันไม่ได้
อู้ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับพ่อซึ่งเป็นเรื่องแปลกๆตอนเด็กนะครับพ่อคือครั้งหนึ่งตอน ซึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับพ่อตอนที่บ้านเรายังไม่ได้ทำใหม่ๆครับพ่อวันนั้นน่ะคือผมกำลังนอนนอนอยู่ผมก็ได้ยินเสียงแบบเป็นเหมือนเสียงเป็นเหมือนฝีเท้าครับพ่อ
เอาใช่ มันจะมีไหมโอ้แล้วมันอยู่วัดวะ มันมีตั๋วมาปะ
เสียงแมวหรือเปล่า
มีตั๋วมา
ไม่ไม่ไม่ตอนนั้นบ้านเราปิดแน่นมากแล้วผมก็ได้ยินเสียงไม่ต่ำกัน
แล้วนะ
แรกก็เป็นเสียงเหมือนผมแรกผมคิดว่าเป็นเสียงหนูแต่เวลาตอนผมได้ยินเสียงเท้าเดินแบบตบตบตบนิดนึงครับพ่อ คือบ้านเรามีเรื่องแปลกๆเยอะมากเลย
อืม
ไม่นับเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามีใครแอบมองผมเวลาผมอยู่คนเดียวอีกด้วยครับพ่อ
เออที่มันควรอะ
เอง
ใช่คิดเอง อันนี้ผมคิดเอง
ชอบพูดเยอะตลอดอะ
แต่ไอ้เรื่องที่ผมโดนใครก็ไม่รู้ตบหัวผมนี่ผมพูดจริงนะ
เออใช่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  เฮ้ยมัน
วันนั้น นั่นแหละเป็นอีกหนึ่งเหตุผลทำไมผมถึงชอบห่มผ้าตลอดเวลาเพราะผมยังระแวงอยู่เลยว่ามันจะมาตบหัวอีกผมอีกไหม
ไปแล้ว ใช่
โอเคจบแล้ว